ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม เกษตรไทยรายวัน เกษตรไทยวาไรตี้ แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับ โดยมีกับผมครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ นักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตร และก็เป็นเพื่อนคู่คิดนะครับ เคียงข้างพ่อแม่พี่น้องป้องปายเกษตรกรไทยสู่ผู้สู่คนนะครับผม เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับ เฮามาอยู่บรรยากาศนี่ครับผม นาไฮ่หนองเสี่ยวครับผม พิกัดนี่อยู่บ้านมะค่า ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับนี่เนาะ โอ้ย แต่แม่นแล้งหลายคักครับพี่น้องครับนี่ ฟ้าฝนชลทานนะครับ กะจักอยู่ไสเนี่ย เอา นอกจากพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศนาไฮ่นาโคกอยู่หม่องนี้แล้วนะครับ อีกภารกิจหนึ่งนะครับ ก็คือมาติดตามการฉีดพ่น นี่ครับพี่น้องครับ นี่เห็นบ่นี่ ป๊าดนะครับ หญ้าสู่อย่างสู่แนวนะครับ ตายเบิดนะครับ รวมไปถึงนะครับ หญ้าที่มีเยอะที่สุดนะครับ ก็คือหญ้าบักถั่วดินครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับ ก็เลยเอาบรรยากาศนะครับของนาโคก นาไฮ่ นาดอนนะครับ บรรยากาศตอนแลงๆ นะครับ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการฉีดพ่นสามพลังบวกของเรานะครับ เอาบัดที่นี่นะครับ เฮามาเบิ่งอีกทางหนึ่งครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับนี่ แม่นเบิดเลยครับนี่ ย่างไปนี่ แม่นเบิดครับพี่น้องครับนี่ นี่ นี่ นี่ครับผม ครับ ท้ายสุดนะครับ เฮามาเว้าจานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตัวยาทั้ง 3 ชนิดของเรานะครับ โปรออฟ ไตรโคเพอร์ 3 พลังบวกครับพี่น้องครับ ซึ่งสามารถกำจัดนะครับ ทั้งวัชพืชตระกูลใบแคบ แล้วก็ตระกูลใบกว้างนะครับ ตระกูลผือนา กกทรายนะครับ รวมไปถึงต้นสโหน สโหนแดง สโหนหินนะครับ สโหนคางคก และสโหนชนิดต่างๆ นะครับ รวมไปถึงต้นไมยราบนะครับ และพืชตระกูลเครือสู่อย่างสู่แนวนะครับ ด้วยโปรออฟไตรโคเพอร์ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งมีตัวยาทั้ง 3 ชนิดด้วยกันนะครับ เอาบัดนี้ครับพี่น้องครับ เฮามาเบิ่งตัวยานะครับ ทั้ง 3 ชนิดของเฮาเนาะ ว่ามีตัวยาชนิดใดแน่ครับพี่น้องครับนี่ อยู่ในกระเป๋านะครับ กระเป๋าหิ้วอย่างดีนะครับของเราเนาะ ตัวที่ 1 นะครับ ก็คือโปรออฟครับพี่น้องครับนี่เนาะ เป็นยาผงนะครับนี่ เป็นกระปุกแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ตัวที่ 2 นะครับ ก็คือไตรโคเพอร์ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ไตรโคเพอร์นะครับ และตัวที่ 3 ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ก็คืออวอนการ์ดครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่ง 3 ตัวยานะครับ ดูแลวัชพืชนะครับ ในนา บ่ว่าสิเป็นนาโคก นาไฮ่ นาดอนนะครับ หรือว่านาทามนะครับ หรือว่านาทั่วๆ ไปนะครับ สามารถที่จะดูแลได้ สำหรับหญ้าทุกชนิดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้เห็นนะครับ สำหรับถั่วลิสงนา หรือว่าหญ้าบักถั่วดินนะครับเนาะ เอาครับ 0899428684 นะครับ ทั้ง ID Line และก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ 0899428684 นะครับ ทั้ง ID Line และก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ สำหรับโปรออฟไตรโคเพอร์ 3 พลังบวกนะครับ เอากะจังใดกะติดต่อประสานงานนะครับ หรือว่าสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ที่ 0899428684 นะครับผม เอาครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ กะค่ำแล้วพี่น้องครับนี่เนาะ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม นี่ครับ ตายเรียบเลยครับนี่ สำหรับถั่วลิสงนา ถั่วลิสงป่า หรือว่าหญ้าก้นบึ้ง หรือหญ้าบักถั่วดินบ้านเฮานี่ครับ พี่น้องครับนี่